ในคลิปนี้พี่บักจิมมี่จะมาทำการสุ่มหา FC เพื่อที่จะมาดูว่าน้องคนไหนสามารถพาพี่บักจิมมี่ผ่านโหมดยากในคืนที่ 99 ได้ โอเคเอาล่ะ ตอนนี้อยากรู้แล้วว่าใครจะเป็น FC พี่บักจิมมี่ที่เก่งที่สุด ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับพรโชคดีของพี่บักจิมมี่ไปใช้กันด้วยนะ
มึงต้องเจอปืนราชาปืนใหญ่
เริ่มเกมมาผมก็โดนเด็กลุมล้อมเลยนะ คือเอาจริงๆนะทีแรกผมคิดว่าผมจะมาเล่นพันวันเว้ย แต่ว่าพอพี่บักจิมมี่เห็นน้องๆ FC มาลุมล้อมแล้วขอเล่นด้วยเนี่ย พี่บักจิมมี่ก็เลยใจอ่อนนะ คลิปนี้เอาเป็นคอนเทนต์เล่น 99 คืนในโหมดยากแล้วกัน มาดูกันว่าแก๊งไหนจะพาพี่บักจิมมี่ไปถึง100 คืนได้ หรือก็คือผ่านโหมดยากได้นั่นเอง โอเค let's go เฮ้ยเดี๋ยวคนอื่นหายไปไหนหมดเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
โอ้จะว่าไปแล้วน้องคนนี้ก็ดูเป็นงานอยู่นะ มั้งนะ เฮ้ยน้องชายชื่ออะไรอายุเท่าไหร่อะน้อง
ตัว
อ๋อชื่อตูนเหรอ แล้วอายุเท่าไหร่อ่ะ
ห้า
เฮ้ย5 ขวบเองเหรอเอ้ยเฮ้ยเด็ก5 ขวบมีคลาสไซบอร์กเลยเหรอเฮ้ยพี่ยังไม่มีเลย ไหนใครมีคลาสไซบอร์กก็อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ
ผมอ่ะยังไม่เคยเจอพี่นานเลยนะเนี่ย
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยแสดงว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่เคยเจอพี่อ่ะ
แล้วเคยดู พี่พูดนาน
ฮะฮะฮะ
แล้วไปเลเวล6วันที่1
เอ้ยเอางั้นเลยเหรอโหดเกิน
ที่ผมเล่นนะ500เนี่ยผม
500 วันเลยเหรอ
ให้ของไปพี่
อ๋อโอเคขอบคุณมากน้องชายได้เวลาเริ่มโหมดยากไหนมาดูซิว่าน้องชายคนนี้จะพาพี่บักจิมมี่ไปได้ไกลสุดกี่คืน
เอ๊ะ
เย็ด
หากล้องใหม่กัน
เย็ด โอ
พี่ไปหากล้องใหม่กันไหม
้ ได้ปะถ้าได้ชุดเกราะพี่ ขอนะพี่จะทำปกคลิปพี่จะใส่
พี่
อุ้ย
ขออาหารแล้วพี่เปิดยานะ
ได้เลย เดี๋ยวพี่เอายา
พี่มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
มันอ่านว่ากวางหิวไงน้องชายไม่รู้พี่เกตอ่านแค่นั้นละกันเช้าของโหมดยากวันแรกพวกเราก็ได้แยกย้ายกันไปตามหากล่องม่วงนะ
พี่เจอกล่องแดง
โอ้สวยน้องสวยสวยสวยไหนดูดีได้เลยพี่อยากได้ชุดเกราะขอร้อง โอ้ได้ปืนลูกซอง
ได้ขวดแดง
เอ้ยสวยสวยสวย thank you เย้แบบนี้บอกเลยผ่านโหมดยากชิวๆวันนี้พวกเราก็ฟาร์มของเพลินกันจนดึกนะคือเวลาพี่บักจิมมี่ฟาร์มของอะไรน้องก็จะคอยมาอยู่ใกล้แล้วก็คอยมายิงหมาป่าให้ขนาดว่าน้องเจอกวางก็ยังไม่กลัวเลยนะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เสียงใครกรี๊ดวะในช่วงวันที่แรกๆของโหมดยากเนี่ยผมก็ได้นัดกันกับน้อง FC คนนี้เพื่อที่จะไปกำจัดพวกหมาป่าที่ติดเชื้อเพื่อไม่ให้เชื้อลุกลามไปมากกว่านี้นั่นเองจนในที่สุดพวกเราก็สามารถจัดการหลุมแรกลงได้ เอาจริงๆนะตั้งแต่พี่บักจิมมี่ทำคลิปเล่นกับ FC มาเนี่ยน้องคนนี้เป็นเด็กที่อายุไม่เกิน10 ขวบและเล่นดีที่สุดเท่าที่พี่บักจิมมี่เคยเจอมาแล้วนะไหนใครคิดว่าตัวเองเก่งกว่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์มานะจากน้องไปบุกยานเอเลี่ยนเสร็จน้องก็ได้เอากับดักมาให้ผมด้วยนะเป็นเด็กที่ดีมากและในที่สุดพวกเราก็ได้มาถึงวันที่ลัทธิโหมดยากเข้ามาบุกฐานเราครั้งแรกนะตอนแรกผมก็ลังเลอยู่ว่ามันจะไหวไหมแต่สรุปเราทั้งคู่ก็ไหวชิวๆเลยนะอาจจะเป็นเพราะมันวันแรกๆอยู่นะพอจัดการพวกลัทธิเสร็จน้อง FC คนนี้ก็ได้ถามผมนะว่าทำไมพี่บักคันจุดจังไม่ได้มาเล่นด้วยหายไปไหนเอาจริงๆพอโดนถามแบบนั้นผมก็แอบเศร้าอยู่นะต้องสารภาพกับทุกคนก่อนนะว่าจริงๆพี่บักคันตูดจังอ่ะเป็นแฟนของพี่บักจิมมี่นะว่าพวกเราก็ได้เลิกกันไปแล้วด้วยเหตุผลส่วนตัวบางอย่างนะครับพอดีว่าช่วงนี้มี FC หลายคนถามมาเยอะเลยผมก็เศร้าตอบไม่ถูกนะก็นั่นแหละช่วงนี้ที่ไม่ค่อยเห็นลงคลิปส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเรื่องนั้นด้วยนะ เช้านี้พวกเราก็ตื่นมาพบกับข่าวร้ายว่ารอยแยกติดเชื้อมันมีถึง4อันแล้วนะแต่เราก็ยังทำอะไรมากไม่ได้นะต้องฟาร์มของก่อนและในขณะที่ผมกำลังฟาร์มของอยู่น้อง FC ก็ได้เอาชุดเกราะไซบอร์กมาให้นะโคตรดีแล้วพอได้ชุดเกราะมาน้องตูนก็ได้ชวนผมไปบุกพวกลัทธิทันทีเลยนะบอกเลยว่าน้องเป็นเด็กที่สุภาพมาก
เอาเลย ง่าเหรอตรงนั้นน่ะง่าเหรอ
มังนะแต่พอพวกเราจัดการกับพวกลัทธิเสร็จเนี่ยแล้วก็ค้นพบว่า map มันยังไม่เปิดแคมป์ไฟยังไม่ถึงมาเสียเที่ยวมาก วันนี้ผมก็มาเพิ่มความแข็งแกร่งให้แคมป์ซะหน่อยนะแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว
ขอได้ยินเสียงพี่ดูดดังหน่อย
ว้ายนี่ก็ขยันจี้ปมจังเลยพี่บอกไปแล้วว่าพี่เลิกกันแล้ว ไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยผมเห็นน้องตูนเอาไฟฉายให้ผมนะผมก็เลยถามน้องไปว่าแล้วตัวเองมีไฟฉายใช้ไหมแต่น้องก็บอกผมมานะว่าผมน่ะไม่ต้องใช้ก็ได้พี่
กวางตาแดงผมมันก็เอาลงอยู่
โอ้โห และในวันที่ 12 พวกเราก็ได้เจอกับกล่องม่วงครั้งแรกนะก็ไม่รู้นะว่าเขาเรียกกันว่ากล่องอะไรผมเรียกว่ากล่องม่วงแล้วกันพวกเราทั้งคู่ก็เปิดมาได้เหมือนกันนะเป็นปืนลูกซองก็ถือว่าดีนะมีอาวุธใช้ในช่วงต้นเกมก่อนจะกลับแคมป์ก็แวะไปเก็บปืนเลเซอร์ด้วยวันนี้ผมฟาร์มของเพลินนะตอนขากลับก็เลยโดนกวางตาแดงเข้ามาเล่นงานก็ยังดีที่มีน้องตูนวิ่งเข้ามาช่วยผมไว้ทันนะ นี่ช่วยแล้วเหรอฮะเดี๋ยวนั่นขี่หลังกวางเหรอนั่น เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยเสียง
พี่ทำไมพี่ไหน
เอ้ยอ่ะร้องสิร้องสิมีคนดูอยู่เยอะเลยเนี่ยร้องสิ <laughs> เขินนะดิแคมป์ไฟเลเวลเต็มแล้ว ดีใจอะไรขนาดนั้นเนี่ยอย่ากระผ่าน challenge แล้วในช่วงนี้ผมก็พยายามจะกำจัดพวกเชื้อรานะแต่ว่ามันก็ลุกลามไปไกลแล้วทำให้ผมไม่สามารถกำจัดพวกมันหมดได้จริงๆและวันนี้ผมก็ได้เจอเป็นกล่องแดงนะแต่ผมก็ได้แอบเปิดกล่องโดยไม่บอกน้องตูน
เอ๊ะบ้านกล่องแดงไม่บอก
เดี๋ยวนะน้องรู้ได้ไงวะเนี่ยโอ้ยหิวหิวหิวไม่ไม่ไม่อะเรียบร้อยเวรกรรมตามทันพี่จิมมี่
ไอ้ ตาย
แกกล้าหัวเราะฉันเหรอจำไว้
อาหารมันจะเน่าแล้วมันจะมีอาจจะมีการตัวแปลกๆมาด้วยเฮ้ยพี่กลัวตายอ่ะ
เดี๋ยวไหนบอกว่าเราเป็นราชาเราไม่กลัวตายไม่ใช่เหรอน้องชาย
กลัวตายว่ะเฮ้ยกลัวตายว่ะเฮ้ย
มากลัวตายอะไรเล่า
มึงต้องเจอปืนราชากูหน่อย
เยโด
มึงตายเดี๋ยว
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวพี่จะรอดู
ราชาครับปืนราชาปืนราชา
แต่ก่อนที่ผมจะได้เห็นปืนราชาเทพๆของน้องนะพวกเราก็เกิดอาการติดเชื้อแล้วผมก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูลมานะว่ามันเป็นเพราะอะไรและแก้ยังไงใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ
จะตายแล้วพี่จะตาย
เดี๋ยวน้องเป็นราชาไม่ใช่หรอเราจะกลัวหมดยากทำไมวะเชื่อพี่น้องยังไงเราก็ไม่ตายเชื่อพี่ยังไงเราก็โอ้ยเฮ้ยชิบหายชิบหายหรอ น้องพี่ขอโทษ โอเคแล้วกับ FC คนแรกเราก็จบกันไปที่วันที่ 14 ไม่ก็ 18 มั้งน่าจะประมาณนั้นพอมาเล่นกับแก๊ง2นี่ผมก็พยายามใช้คนให้เยอะขึ้นนะ 4-5 คนเลยทีนี้น่าจะผ่าน 99 คืนได้ง่ายๆเหรอมั้งเริ่มเกมมาได้แป๊บเดียวก็มีน้อง FC หน้าตาคุ้นๆนะเหมือนจะเคยเล่นกับผมในคลิปก่อนน้องก็เอาปืนเลเซอร์มาให้ใจดีมากเฮ้ยเดี๋ยวฉันยังไม่ได้หยิบเลยไอ้เบคอนเอาขึ้นมาโอ้โห แย่มากแล้วนี่นายเป็น FC ฉันยังไงเนี่ยได้โอเคได้เอางี้ใช่ไหมคือเริ่มเกมมาได้ไม่ทันไรคือผมยังไม่ได้กดเริ่มโหมดยากเลยนะแต่ว่าน้องๆ FC ในปาร์ตี้นี่ก็ตายกันรัวๆแล้ว แบบนี้มันจะไหวไหมเนี่ยเอาล่ะเหมือนเริ่มเห็นอนาคตช่วงแรกของเกมนี้ผมก็ใช้เวลาไปกับการชุบชีวิตน้องบ่อยมากเลยนะแต่ก็ถือว่าโชคยังดีนะผมเจอกล่องม่วงไวมากแล้วก็เปิดได้มาเป็นชุดเกราะชุดเกราะโคตรเท่คือผมก็พยายามยื้อวันที่ไปให้ได้ไกลที่สุดนะแล้วก็พยายามกำจัดพวกเชื้อราให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ว่าก็ลำบากนะเพราะว่าน้องในปาร์ตี้ตายกันบ่อยมากทำให้ผ้าพันแผลของพี่บักจิมมี่ไม่เหลือมันก็เลยทำให้พี่บักจิมมี่เล่นยากมากเลยนะจนในที่สุดการเล่นของรอบ2เราก็มาจบที่วันที่45เพราะว่าหิวตายนั่นเอง <laughs> ขอโอกาสอีกรอบนึงรอบสุดท้ายละและการมาเล่นในรอบสุดท้ายของพี่บักจิมมี่รอบนี้พี่บักจิมมี่ไม่ได้ใช้คนเยอะนะใช้แค่3คนแต่ว่าจะเน้นเป็น FC ที่มีคุณภาพแทนก็ทั้ง2คนที่พี่จิมมี่เลือกมาเนี่ยก็เคยเล่นเกิน500คืนทั้งคู่เลยนะนั่นมันก็เลยทำให้ปาร์ตี้ของเราตอนนี้เป็นงานมากไม่มีใครใช้ผ้าพันแผลเปลืองแล้วก็ไม่มีใครตายโดยที่ไม่จำเป็นนะทุกคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองอย่างน้องชุดเบนเทนที่เล่นไม่ค่อยเป็นก็จะได้รับหน้าที่เป็นการตัดไม้ที่แคมป์นะส่วนพี่บักจิมมี่กับน้องผู้หญิงอีกคนที่เล่นเก่งเนี่ยก็จะได้รับหน้าที่เป็นการฟาร์มของนั่นเองเผลอแป๊บเดียวพวกเราก็ถึงวันที่78แล้วนะเอาซะลืมเลยว่าเล่นในโหมดยากอยู่ในช่วงคืนท้ายของโหมดยากเนี่ยพวกลัทธิมันก็มากันเยอะมากเลยนะแต่ก็ยังดีที่พวกเราฟาร์มของเอาไว้เยอะก็เลยพอจะมีอาวุธเอาไว้สู้กับพวกลัทธิได้สบายอยู่นะแต่แล้วเรื่องที่พวกเราไม่คาดคิดก็มาเกิดขึ้นในคืนที่96นะพวกเราก็ได้ติดเชื้อในแบบที่ไม่ทราบสาเหตุกันอีกแล้วก็คือในตอนที่พวกผมอัดคลิปอยู่เนี่ยมันเป็นตอนที่อีเวนต์มันเพิ่งจะอัปเดตนะเราก็เลยไม่รู้ว่าต้องจัดการเชื้อพวกนี้ยังไงหรือมีวิธียังไงให้มันไม่เกิดขึ้นอย่างน้อยในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะคือพวกเรามีผ้าพันแผลที่ตุนไว้ใช้เยอะมากพวกเราก็เลยตัดสินใจใช้ผ้าพันแผลนั้นเพื่อที่จะยื้อชีวิตให้อยู่จนถึงคืนที่100เพื่อที่จะให้ challenge นี้ผ่านนั่นเองจนในที่สุดพวกเราก็สามารถยื้อชีวิตจนถึงคืนที่100ได้จริงๆนะแล้ว challenge นี้ก็จบลงอย่างสมบูรณ์นะก็ถือว่าดีนะก็เรามาตายในวันที่100พอดีก็ถือว่า challenge นี้ผ่านแล้วกัน <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับก็ช่วงนี้พี่บักจิมมี่หายไปโบสถ์มานะมีน้องๆหลายคนมีน้องๆในโบสถ์หลายคนเลยทักว่าพี่บักจิมมี่ทำไมเสียงไม่เหมือนเลยเอาจริงๆอ่ะพี่บักจิมมี่ตอนอัดคลิปอะไรเงี้ยมันก็ดัดเสียงไงเสียงมันก็เลยอาจจะไม่เหมือนอะไรงี้ก็ <laughs> นั่นแหละมาเมาส์แค่นี้ว่าได้ไปโบสถ์มาแน่นอนว่าก่อนพี่จะไปก็น้องๆทุกคนอย่าลืมตั้งใจเรียนนะ